บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ
นะครับ ต้องบอกว่าผู้ที่ยังใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมนะครับ
อืม
ก็ยังคงได้รับสิทธิ์ต่อเนื่องต่อไป
ครับ
นะครับจนกว่าเขาจะมีการประกาศใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่
ใช่
นะครับ ในระหว่างนี้ยังใช้ได้เหมือนเดิมทุกประการไม่ต้องกังวล
ครับ
นะครับ ทางรัฐบาลออกมาบอกว่ายอดการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดเนี่ยประมาณ ยี่สิบ ล้านรายแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็ขอเน้นย้ำให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมเนี่ย สามารถใช้สิทธิ์ได้อยู่ แม้ว่าบางมาตรการจะสิ้นสุดลงไปตั้งแต่เดือนกันยา หกห้า นะครับ แต่ทางรัฐบาลบอกว่าก็ยังคงเดินหน้ามาตรการช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบางเพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพต่อไปครับ สำหรับมาตรการที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมได้รับสิทธิ์ในเดือนตุลาคมนะครับ ก็มีวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค คนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อเดือน โครงการเพิ่มกำลังซื้อคนละ สองร้อย บาทต่อเดือน วงเงินซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับผู้ถือบัตรทั่วไป หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนเป็นเวลา สาม เดือน วงเงินซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับร้านค้าหาบเร่แผงลอย หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน เป็นเวลา สาม เดือน แล้วก็มาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาแก่ผู้ถือบัตรครับ
ครับคือบัตรเดิมยังใช้ได้อยู่นะครับ
ใช้ได้อยู่
ยังไม่มีการหมดอายุนะครับท่านอย่าไปเชื่อข่าวลือ
อืม
ยังใช้ได้อยู่นะส่วนท่านที่ถือบัตรเดิมเนี่ยและต้องการได้บัตรรุ่นใหม่เนี่ยก็ต้องไปลงทะเบียนใหม่ทุกคน
ครับ
ไม่ใช่ว่าได้ใหม่โดยอัตโนมัตินะคือต้องเริ่มใหม่ทั้งหมดก็ไปลงทะเบียนกัน
อืม